ตอนนี้แบตเรานะคะ เหลืออยู่ที่ 19% นะคะ วิ่งนี่ 69 กิโล ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปชาร์จ
ตู้
ตู้อิเล็กซ่านะคะ ที่
PT
ปั๊ม PT ข้างหน้านี้ค่ะ
อันนี้เป็นสายอะไรนะอ้อมบอก อุตรดิตถ์พิษณุโลกเนาะ
ใช่ค่ะ อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะคะ
หรือว่าถ้ามาจากพิษณุโลกมันจะไปแพร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยค่ะตรงข้ามปั๊มอีซูซุนะคะ
เดี๋ยว
ทุกคนมาชาร์จได้ตรงนี้ข้างในมีพันไทยด้วย
ข้างหน้าก็มี
อ้อม
PTT
ใช่
ปตทโน่นอีก
ปตทค่ะ นี่จะเข้าไปละ
นี่เราเหลือ 19%
ใช่ เหลือ 19% ชอบมาพันไทยนะคะ อร่อยค่ะ กาแฟอร่อย แล้วก็ ของอิเล็กซ่า
พันไทยต้องโฆษณาเข้าช่องเราบ้างแล้วเนาะ
<laughs> ก็ในนี้นะคะ มาชาร์จแป๊บเดียวค่ะ ก็สักประมาณสัก 40 นาทีไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรา
ดูว่าวันนี้ 19% แล้วพาวินนิ่งมาด้วยเนี่ย
ใช่ วันนี้มีลูกมาด้วย
แล้ววินนิ่งจะงอแงกลับบ้านจะชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะเอาลูกมาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในปั๊มแล้ว
คือที่เราลงบ่อยอ่ะเพราะว่า เห็นในกลุ่มหรือเห็น ในข้อความเขาส่งมาถามว่าที่อุตรดิตถ์ จะไปแพร่นี่มีที่ชาร์จไหนบ้างโอ้
ค่ะโอ้ เต็มนะคะ
เราดันมาเจอ
BYD นะคะ
BYD กับเพื่อนของเรา MG4
MG4 สวยเนาะ สีดำนี้ก็สวยเนาะ
เรามาต้องมาจอดรอก่อน
BYD ส่วนใหญ่ช่วงนี้มาชาร์จแบตอ่ะ ก็จะเจอลักษณะแบบทุกคนนี่คือป้ายแดงหมดเลย ช่วงนี้คือบูมมากเนาะ นี่ที่เราชอบ แล้วก็ชอบมาพันไทยค่ะ ถ้าใครมาที่ปั๊มนี้นะคะ แวะที่พันไทย น้องๆก็น่ารักนะ ต้อนรับดี นี่ค่ะ
อันนี้ตู้
เดี๋ ยวเราจะมารีวิวในการใช้ให้ดูนะคะ
E เล็ก by E เก็บ
โอเค
ไม่สุภาพเท่าไหร่นะ E ดูว่า วินนิ่งจะอยู่ได้กี่นาที เพราะว่าตอนนี้มี3คัน วันนี้เวลาเท่าไหร่เที่ยง
แกะตรงไหนลูก โอ้ยเดี๋ยวมัน หล่นนะลูกเอ้ยน้ำวินิ่งอร่อยอ่ะ
น้ำวินนิ่งอะไร โฆษณาพันไทยต้องเข้าแล้ว
พันไทยอร่อยทุกเมนูเลย นี่นะคะ ก็คือเริ่มชาร์จแล้ว ก็คือตอนแรกนะคะ เราเสียบสายชาร์จไว้ที่รถแบบนั้นก่อนนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ ก็คือเริ่มชาร์จแล้ว อันดับแรกในการชาร์จนะคะ ก็คือเสียบหัวชาร์จที่รถแล้วก็ เปิดแอปนะคะ อันนี้อ้อมใช้หัวที่2เนาะ เป็นสายที่2 เราก็มาสแกนบาร์โค้ดที่ อันดับ2 เส้นที่2นะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คลิกในแอปค่ะว่า Start Charge นะคะ กำลังชาร์จเพราะว่าเมื่อกี้แบตที่เริ่มต้นนะคะเมื่อกี้เริ่มอยู่ที่ 16% เนาะอันนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วค่ะ การทำงานของตู้ EGAT ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ใช้ง่ายมาก นี่นะคะ ดู สถานะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มชาร์จเนาะก็ประมาณบ่ายโมงตรงนะคะชาร์จเริ่มตั้งแต่แบต 16% นะคะ ก็ระหว่างนี้ก็มานั่ง รอเป็นมุมนี้นะคะที่พันไทยอุตรดิตถ์ค่ะถ้าใครอยากแวะมาก็สามารถแวะได้นะคะนี่ก็เอาลูกมาด้วยค่ะ
พังหมดเลย พังหมดเลยเนี่ย มาดู
นั่งดูการ์ตูนกินกาแฟกินขนมอากาศเย็นๆนะคะมีแอร์ค่ะน้องๆที่นี่ค่อนข้างน่ารักเนาะนี่ก็จะเป็นที่ประจำของบ้านเรานะคะ
มาดูยัด
เนี่ยค่ะก็มานั่งรอตรงนี้ ใครมาก็แวะได้นะคะตรงข้ามกับศูนย์อีซูซุค่ะของอุตรดิตถ์นะคะ มาก็ บางทีก็เจอรถชาร์จบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะว่างนะคะ นะคะในปั๊มพีทีค่ะ แวะมาได้ค่ะเป็นสายเอเชียค่ะ นี่นะคะบรรยากาศชิลๆนั่งรอชาร์จแบตเล่นเน็ตได้นะคะมี Wi-Fi ให้มีขนมเลือกค่อนข้างเยอะค่ะ นี่ก็น้องพนักงานก็น่ารักทุกคน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าชาร์จจาก 16% นะคะให้เต็ม 100% แล้วจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็กำลังจะกลับก็มีเพื่อนบ้านเนาะ MG4 เหมือนกันสีขาวนะคะนี่พี่เข้ามาจากเชียงใหม่ ก็มาแวะชาร์จที่พันไทยนะคะ ขี่เรียบร้อยค่ะใช้เวลาประมาณ40กว่านาทีนะคะได้แบต 81% ราคาอยู่ที่ประมาณเมื่อกี้เห็นแวบๆยังไม่จ่ายเงินเลยก็ประมาณ 260ละค่ะจาก 16% นะคะ ชาร์จถึงประมาณ 81% เนาะ โอเคนี่
ต้องถ่ายข้างหน้าให้หน่อยดิ
โอเคนะคะเนี่ยค่ะ นี้เป็น 81% แล้วค่ะวิ่งต่อได้293กิโลโดยเฉลี่ยนะคะอันนี้มันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเนาะขึ้นอยู่กับ การใช้แอร์การเหยียบอะไรของเราหลายๆอย่างแต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ293นะคะ โอเค
ต้องถ่ายคันข้างหลังนี่
นี่นะคะนี่ก็เป็น MG4 สีขาวนะคะก็เวลามาชาร์จแต่ละทีก็จะได้เพื่อนใหม่ตลอดระยะทางนะคะนี้มาจากเชียงใหม่เนาะไปเพชรบูรณ์ออกรถเห็นพี่บอกออกรถมาได้ประมาณสัก3เดือนแล้วนะคะก็ยังไม่พบปัญหาอะไรวิ่งมา 4,000 กว่าโลนะคะ ก็ลองมาใช้บริการได้ค่ะที่พันไทยเนาะ โอเคนะคะ